เช็ดเก้ อันนึงแม่งเป็น อะไรอะไรอะไร อ่ะจีจีก็ขอ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมอะไรวะ ไม่ใช่เกมไม่ช็อตอะไรนะ เกมยิงปืนที่ผมรีวิวไปตั้งแต่วันนั้นแล้วอ่ะ จริงๆ อ่ะ เดี๋ยวกูมารีวิวแม่งเลยครับ แม่ง แบบอะไรอะไรอะไรกูไม่สน อ่ะ ไปเลย เอา สอง อะไรของมึงอะไรของมึงกำลังเข้าเกม เจ็ดเค เออ ห้าคนนี่เป็นผู้เล่นเกมโหดเปล่าวะ อืมเย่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 อปฏิเทเทโอ้ยโอ้ย sniper เย็ดเคเดี๋ยวไปลองดูอุปกรณ์ของเรานะครับ ใช้ได้กัน23 ชั่วโมง โอ้ยเฮ้ย เบาเสียงแป๊บ ผมนี่โชคดีมากเลยอะแบบ อะไรวะอันนึงไม่บางครั้งไม่โชคดี เออกูรู้ก่อนมึงอีกอ้าวเว้ยไอเวนเข้าตรงไหนแล้วเนี่ย โดดตรงนี้เออ ไปสร้างหอเราอยู่ โรงเรียนของเราน่ะอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวมันเลยด่าแล้วไอ้ควายเออตอนนี้ผมถนัด Yes คุยคุยไม่ใช่ละ โอ้ยเอ้ย โอ้โห sniper อย่าเห็นได้ว่ากูใช้ไม่เป็นเลย ไอ้เหี้ยแม่งเล็งไม่ได้เลยเหรอ เพื่อนเอ้ยยิงนี่อ่ะ ดิงเฮ้ยมันเล็งได้ว่ะ ไอ้น้อง ยิงไปยิงไปยิงไป ยิงไม่โดนกูไม่ทันหนักปืนนี้ ยิงอ่ะ แต่ทีเดียวเอ็กเก็ตเลยครับยิงเนี่ย ปืนมม เออ น้องสาวจะเจอกับพี่เมื่อวานนะน้อง เล่นเกมกับพี่ไหมไม่ ไม่ใช่ละตีมาทำไม ยิงทำไมวะ เสียเลือดไปเยอะเลยปะโถ เจอเลยเหนือเทพเหนือเทพ เนี่ยโอ้ย เนี่ย ไอ้น้องโอ้ยเคยิงไม่โดนโอ้ย โอ้ย ไอ้นี่น่าจะใส่เกราะหนาเกินเฮ้ยเฮ้ยไอ้ยัดเคไอ้ยัดเคยิง ปืนแม่งโคตรกากเลยสัตว์ จีบคิว เพื่อนแล้วเพื่อนกูไปไหนกันหมดเนี่ย บัตโตเพื่อนกูไปไหนอ้าวช่วยกูก่อนดิไอ้บ้า แต่ส่วนกูนั่งเล่นเล่น sniper ตรงนี้นะเพื่อน แต่โอ๊ย เดี๋ยวกูนั่งเล่น sniper ดีกว่า นั่งเล่น sniper ครับนั่งเล่น sniper sniper กูชอบดี sniper ที่ผมชอบนะแม่ง กูชอบดีอะแบบไอ้เหี้ย กระโดดพอดีเลยพอเดิน กระโดดพอดีเลย อุ้ยกับโดนเย็ดแค่ <laughs> อะไรวะเนี่ย เกิดจากหน้ากูเลย เราต้องเล็งไว้ เตรียมใจไว้น้องน้อง ไอ้นี่เสือกทำไมทำไม มาทำไมกูไม่ได้เพื่อนเล่นมึงนะเว้ย จริงๆโอ้ยอีกหนึ่ง ต้องเล็งไว้ครับ นี่เลยไอ้น้อง เสียใจไป เสียปืนกูไป กินไปกินไป กินไปมาปุ๊บแม่งตายเก็ตเล็กเลยเก็ตเล็กเก็ตเล็กโอ้โห sniper อะไรวะเนี่ย โอ้เอ้า อีเวนเอ้ยมันปืนลืมไปปืนสั้นมันยิงจากไกลไม่ได้ ต้องยิงใกล้ๆ กูไม่อ่านชื่อขี้เกียจ ไอ้ควายเอ้ยเอ้า เราต้องย่องไม่ต้องย่อง ต้องแอบไปครับ เราต้องไปตายครับ เราต้องไปตายครับ ไอ้เหี้ยมันเห็นหรือเปล่า กูน่าจะสังเกตตั้งแต่เมื่อกี้เนี่ย กูนั่งย่องตรงนี้ก็ได้เว้ย เดี๋ยวแม่งจะมองเห็นกัน เจ้าบ่เหี้ยวใครวะ อย่ายิงอย่ายิง มาแล้วมาแล้วมาแล้วเตรียมพร้อม ยิง ยิง เจมส์ดิคาร์เบอร์เคสไม่ใช่ละ เตรียมเล็งไว้เลยครับ กูจะใกล้ๆฐานกูนี่แหละ แม่งปลอดภัยยังมั่นคง แป๊บนึงแป๊บนึงไอ้คุย ลุกขึ้นลุกขึ้น มองมาทางนี้ โห ลุกขนาดนั้นเลยเหรอลุกขนาดนั้น มานี่ก็แหลมมาดิมามันก็แหลมมาดิ ก็จะเปลี่ยนปืนทำแมวเลยเนี่ย เจอใครเป็นผู้โชคดีเลยน้องเอาลืมไปมันมีเกาะ แล้วก็ยิง <laughs> มาบุกฐานเรามาเลยเดี๋ยวกูรีโหลดแป๊บ แม่งโอ้ย บังคับยากเย็นเว้ย วันนี้วันนี้ วิ่งทำไม มาดีก็ดีมาแล้วก็ดีนะ เนาะมันมีเกาะมีเหรอไอ้น้อง เสียใจ เนี่ย ไว่าอย่างพูดเล่นนะตายแล้วเหรอ เฮ้ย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  อย่าไปเสียใจเสียใจน้องมาไม่ได้หรอก เพราะที่นี้ไม่ต้อนรับน้อง เออ แม่งกูตายแค่สองรอบเองใช่ป่ะเนี่ยถ้าจำไม่โอ๊ย รถกู100อะไรวะ ช่างแม่งโอ้มาแล้วไอ้น้อง ใครจะได้เป็นผู้โชคดีครับเจอผู้โชคดีครับ เจอผู้โชคดีครับผู้โชคดีนี่ผู้โชคดีเอ้ย ไปไหนอยู่นิ่งๆน้อง ต้องใช้สมาธิการยิงน้องนะ <laughs> ใช้สมาธิอะไรวะ ใช้สมาธิโอ๊ย เกิดตรงนี้ตลอดเลยหนีไปกูบอกให้มึงหนี ยิงแม่งเลยโดนหัวเต็มๆครับ headshot เหนือเทพ ไข่สามตัวหมาข้างๆบ้านสามตัวครับ หมาข้างๆบ้านสามตัว ได้ไปสอเก็บได้ไป48คนแล้ว ไม่ใช่ ไม่มีคนลุมช่วยเรา ไอ้ที่นั่นมันกลัวขนาดนั้นเลยเจอผู้โชคดีแล้ว เจอผู้โชคดีแล้วจัดการเลย <laughs> เคโอเซมิไม่ใช่ละ ไม่ใช่คนละเรื่องละไอ้บ้า ผมนี่ถนัดเรื่องปืน sniper นะครับ เนี่ยตัวผมเนี่ยอยู่อันดับหนึ่งตายหนึ่งครั้งเอ้ย กูตายหนึ่งครั้งเหรอยัดแก้ <laughs> ผมตายหนึ่งครั้งผมชื่อไอผมมันมีชื่อสีเหลืองๆอ่ะอันนั่นแหละชื่อผม แล้วผมมันไอสีแดงๆนี่แปลว่าอะไรผมจะอ่านให้ดูตำนานครับมันแปลว่าตำนานเพราะอะไรกูไม่โคตรตำนานแม่งยิงยิงยิงปับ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  แม่งวันๆกูแต่ชอบทำ sniper ครับผมชอบ เพราะมันผมชอบดีมันเล็งได้อะ ค่ะวันนี้ใครจะกล้าสู้กับเราบ้าง แต่เซิร์ฟนี้มันไม่ไหวมันต้องใช้การเล็งอะไรประมาณนั่นแหละ แล้วใช้ด่านไหนวะ ใช้ด่านนี้ก็ได้ยอมตายแล้วกัน ไอ้พูดเรื่องมา ใช่พวกเราก็โอ๊ยตกใจหมดเลยรู้ว่าตัวกู Let's go ทำไมกูมันหนึ่งเลือด150บ้าแป้งดิ105เว้ยไม่ใช่150ปะโถ มันยาวเกินนี่ยาวเกินเดี๋ยวกูขี้แตก แต่งครับเต็มตัวครับเต็มตัว มึงก็นี่แม่งสายโหดเกินเลยเดี๋ยวกูไปแอบตรงนี้ไปแรปเก็บไว้เป็นความรู้ เพื่อนกูหนีอะไรกันวะ โอ้ยเราต้องสังเกตกัน เราต้องสังเกตตรงนั้นด้วยเพราะเราคือเด็กชายธีรพงศ์ เฮ้ยมึงไปตรงนู้นหน่อยเดี๋ยวเราเฝ้ายิงตรงนี้ให้ ไอ้น้องเสียใจเสียใจหลบ โอ้ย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 น้องกูเห็นมึงอยู่ กูเห็นมึงอยู่ยิงไข่เมื่อกี้เกือบยิงไข่ ไอ้น้องน้อง นี่ ตั้งสมาธิเหรอ เฮ้ยมันมาแล้วโอ้ มึงมาทำอะไรไอ้หำแมวโอ้ย อ๋อไอ้น้องไอ้น้องกูตกใจหมดเลยรู้ว่าใครโอ้ยเลือดเหลือเท่าติ่งแมวแล้วกูโดนทีเดียวนี่กว่า ตกใจหมดเลยตกใจหมดเลย เดี๋ยวกูยิงให้เก็ตเลย ไปไหนเนี่ย เราต้องระวังให้มากนะครับ เดี๋ยวกูยิงทิ้ง อ้าอ้าเดี๋ยวมันใช่อ้า อ้าจะไม่ยอมกู ไปโอ้ยอีเวจะสุดิโรดเฮ้ยอย่ายิงกูพี่ครับเดี๋ยวแป๊บเดียว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยิงปุ่มไม่ใช่ละ เฮ้ยคนมาคนมาไอ้น้อง กูโดนนี่แหละ เดี๋ยวไอ้น้องจัดการให้ได้นะ ดีมากดีเดี๋ยวกูยิงตูดมึงซ้ำอีกไอ้ควายมันคนมาเลย โอ้ยเอาเลยช่วยกันยิงต่ออีกควายตีนะตีนะตีแน่ ยิงไวเดี๋ยวโรดิงแล้วก็ต้องไปทางนี้ พวกมึงไปดักกันตรง แม่เจ้าไม่มองเลย เกินหัวใครหัวใคร มาแล้วก็แจ่มเด้ <laughs> ใครสั่งกูเกิดมาเนี่ย เวลาเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่มันจะมีด้วยนะครับ โอ๊ยตกใจเลยตกใจหมดเลยแล้วคนนั่งสไลด์ เนี่ยเจอใครเจอใคร เจอใครเจอผู้โชคดีเหรอ เอ้ยเจอผู้โชคดีไม่แน่โอ้ยเขตเราต้องหลบยิงแม่งมายิงพื้นทำไมวะ แม่ เนี่ยมันต้องเก็ตเล็กเก็ตเล็กไปซะไอ้ยำยิงตูด <laughs> ยิงตูดเขาโอ้ย ไอ้หามโอ้ยยิงโดนไหลทีเดียวไม่ตายเลยเหรอ ไอ้นี่ปืนนี่ผมว่ามันติด-1หรือไม่เนี่ย อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง แล้วก็โยโย่เบเกซับเลอร์เบโก ไม่ใช่แล้ว ไอ้ตำนานเอ้ย สามารถยิงตรง ไหนดูสิมีระเบิดไหมไอ้ควายไม่มีระเบิดเลย ต้องมาซื้ออีกแล้วใช่ไหมเนี่ยปัดโถกูต้องเสียเงินเสียลูกหลานของกูไปไอ้กะหรี่ โผล่มาเนี่ยมาตายเลย ไอ้น้องเก็ตเล็กไปไปทำดักตรงนู้นเดี๋ยวกูดักตรงนี้ให้ เก็บไว้ความรู้ปั้นเป้มดิ หลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวเผื่อไม่โอ๊ย ตกใจหมดเลย ผู้โชคดีของเราไม่มาเลย ใช่ กลุ่มเราแม่งไม่ไปดักตรงนู้นเลย ไอ้เหี้ย ใครก็ไม่ไปดักเด้อไปดักเลยไปดักเลย โคุยเอ้ย ต่อไปนิดนึงครับ เฮ้ย มาเลยก็แหลมมาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะครับ แป๊บเดียว แป๊บเดียว กูรีโหลด เจ๊ <laughs> ยิงตรงแขนทีเดียวแม่งตายเลย อะไรวะ ปืนนี่มันโหดขนาดนั้น ไอ้นี่มันติดลบ 1 เลยครับ 10 กว่าลัตเตอร์เหมือนไอ้แผ่นดินไหวนั่นแหละ แม่งโหดชิบหาย ถ้าเป็นบอสนี่ป่านนี้กูว่ายิงสองรอบมันตายนั่น เออ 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 มาเลยไอ้หำ ผมสามารถดูแผนที่ได้ เดี๋ยวกูก็จะขยายดู มันขยายได้หมดละ ไปเลยน้องสาว เดี๋ยวพี่เด้าเป็นประจำ ไอ้ควายเอ้ย เอ้ย เห็นผู้โชคดี เห็นผู้โชคดี ผู้โชคดีคือ F ช่างแม่ง วันนี้จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ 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 เอามาใช่เวลามาเล่นมันเนี่ย ดูแผนที่ก่อน เอ้ย มีคนคุ้มกันให้ มีนะ เราต้องเปลี่ยนที่แล้ว เราต้องไปจัดการตรงนู้นแทน ไป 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 ไปจัดการตรงนู้นได้เลย เลย โก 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 ไม่ใช่ละ จัดการตรงนี้แทนนะครับ จัดการตรงนี้แทน อุ้ย ไอ้เหี้ยแม่งมาเยอะชิบหายเลย โอ้ย อื้อหือ กูตายไม่ได้กี่รอบ ไอ้เย็ดแค่ กูไม่จะไม่ได้ยิงหรอก ไอ้บ้า โอ้ ไอ้เหี้ยมันเก็ตเล็กกู เออ เออ ดีมากไอ้ควาย เออ เพื่อนเก็ตเล็กไปหนึ่งคนครับ แล้วมึงก็จะเก็ตเล็กไปด้วย อย่าบอกทำไมไอ้สัส กูยิงให้ไส้แตก <laughs> ยิงให้ไส้แตกเลยเว้ยไอ้สัส ใครกล้าดีมาทำเพื่อนกูตายไอ้สัส โอ้ มาเลยเหรอไอ้น้อง กากไปไอ้ห่า ศพใคร ไม่ใช่ศพเพื่อนเรานี่หว่า ศพเพื่อนกูนี่กูไหว้ตีนเขาเลย <laughs> โอ๊ย ตกใจหมดเลยไอ้เหี้ย อ๋อ เออ มาอย่างงี้ก็แรมมาดิ ไอ้ควาย มึงควาย มึงควาย มึงก็ควาย <laughs> ยิงมาจากมุมไกล เข้าใจไหมไอ้น้อง อ้าว เพื่อนกูตายเลย เออ ไหว้ตีนแป๊บ มือเพื่อนกูตาย มันใช่เวลามาไหว้ตีนไหมเนี่ย โอ๊ย กูต้อง เอ้ย ตกใจหมดเลยไอ้เหี้ย ถ้าไม่ระเบิดใส่แล้วก็แหลมเลยดิ เจอผู้โชคดีคนหนึ่งละ เอ้า กูชนะเฉย เบลเยอเบลระเบิด เบลเจอใช้ได้ 24 ชั่วโมงอะไรวะ ทำไมมันง่ายจังเลย ใครชอบกันแล้วก็กดซับสวัสดีมาติดตามไปเบอร์